เอาพี่น้องครับ <coughs> มาเบิ่งแม่ชุดต่อไปบาดนี้ บล็อกนี่เป็นบล็อกตัวเด็ดนะครับ เด็ดทั้งแม่ เด็ดทั้งลูกนะครับ สีสันฉูดฉาด นี่ ตัวนี้แม่ลูกนี่แม่หันท้องบ่พ่อใหญ่
แม่ท้อง 4 เดือน
แม่ท้องบักหยังเกาะ
จงอางไฟบ่
บักจงอางไฟ มีใบบ่ตัวนี้
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
ลูกก็
ตัวนั้นแหละบัดนี้
ลูกก็มีใบมีหลอด มี
ตัวนี้ลูกตัวไหนบัดนี้
ลูก KF31
โอ้ ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยผมแน่พุ่นล่ะ ป๊อด ย่นย่นเลย ได้จักเดือนฮะ
มันอยู่ในใบมันจักเดือนเนาะ บ่ได้
บ่พอปีได้เนาะ
บ่ บ่ บ่
งัวน้อยอยู่เบิ่งแลตาดหลัง ป๊าด เบิ่งหน้าเขา
ได้
เบิ่ง เบิ่ง มัน เบิ่งความย่น เบิ่งสีสัน
เดือนธันวา วันที่ 20 22 หมด โอ้ สิเต็มปี
นี่ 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 ลูก KF31 พี่น้องเอ้ย ย่นย่นพุ่นล่ะ เบิ่งเอาเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงพุ่นล่ะ บึก หนา ใหญ่ เอามันย้อนทางนี้ เดี๋ยวผมพาเบิ่งทางนี้พุ่น เป็นจังได แม่ก็สิอยู่ประมาณ 140 ตอนนี้ท้องจงอางไฟไปประมาณอยู่จักเดือน
4 เดือน
4 เดือนพี่น้องครับ นี่ นี่ ประกันท้องแน่นอน ซื้อสองได้สาม ชุดนี่น่าเลี้ยง
แม่ได้ลูกสองโตนี่
แม่นี่ก็ตัวที่สองในท้อง
สาม สามในท้อง
โอ้ สามสิออกมาในท้องบัดนี้
แม่น แม่น
ปาดโธ่
เพราะว่ามันก็ตัวแม่คือกันลูก
โอ้ย งัวคอกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งท้าย เบิ่งดาก เบิ่งเงาหาง ปานหางแข่ มันซ่อนบ่พุ่น โบดบ่ได้ แข้งขาเบิ่ง
ตำหนิบ่มี
บ่มีตำหนิจักหม่องพี่น้องครับ พู้นล่ะ ตาสะอ่อนบ่ นี่ หาตำหนิบ่มี ประกันตำหนิ คู่นี่หลายปานใดพ่อใหญ่
เปิดไว้ 35
35 ต่อได้จักหน่อยบ่
ได้ ได้
เอาราคาต่อรองเด้อพี่น้อง ซื้อสองได้สาม แม่นี่น่าเลี้ยงนะครับ สุดยอดอีหลี ลูก KF31 ในท้องนี่จงอางไฟนะครับ นี่ลูกตัวที่สามต่อไปนี่ เบิ่ง เบิ่งนม เบิ่งไข่อึ่งลึง ยังกินนมอยู่เลยเนาะ
กิน
ปะโถ
บ่ได้แยก กินนมมื้อละเทื่อ
<laughs> อย่าจื้อบาดนี่พี่น้องครับ เอา ทักก่อนได้ก่อน ทักช้าบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ